รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นาฬิกาหมุนมาช่วงเวลาค้นหาเรื่องราวไปเที่ยวไปกินไปช้อปปิ้งดูหมอไม่รีรอพาเข้าครัวชวนชิม นาฬิกาหมุนมาถึงเวลามาสร้างสรรค์เมนูอร่อยง่ายเก่งได้มาฝึกเรียนรู้แล้วมาดูแลสุขภาพกายใจ Happy Life กับคุณรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาถึงแล้วค่ะ 8:30 นะคะ Happy Life กับคุณหรีดเริ่มกันตั้งแต่ช่วงแรกนะคะนั่นคือ Lucky Meal สุขภาพกับราศีค่ะคุณหมอหยองก็จะพานะคะเราจะเดินตามรอยสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและมาถึงช่วงอร่อยอร่อยอร่อยวันนี้ค่ะน้ำพริกกุ้งสด มาถึงช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพค่ะวันนี้นะคะเรื่องของอาการไส้ติ่งอักเสบ Happy Trip Happy Time งานบุญค่ะซึ่งต้องขอยอมรับเลยว่าเป็นการรวมตัวของเชฟทั้งหมดโรงแรมดังๆระดับ5ดาวมารวมตัวกันเพื่อสร้างกิจกรรมเพื่อที่สำหรับคออาหารนะคะและสุดท้ายค่ะช่วงเกร็ดความรู้สู้ภัยพิบัติกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วงนี้ก็เป็นช่วงของหน้าฝนดังนั้นทางปภ.ก็อยากจะขอแนะนำเทคนิคการขับลุยฝนอย่างปลอดภัยค่ะ
ช่วง Lucky Meal สนับสนุนโดย
iMobile คุณหมอหยองนะคะคุณหมอสุริยันสุจริตพลวงศ์แนะนำเราแล้วว่าจะไปทัวร์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเดี๋ยวเราให้หมอหยองเล่าดีกว่าว่าเอ๊ะทัวร์จะเป็นยังไงเพราะว่าตอนนี้คนติดต่อเข้ามาเยอะมากหมอหยองคะ
ครับคุณหลีดครับก็อย่างที่เมื่อเสาร์ที่แล้วเนาะเราบอกคุณผู้ชมที่เป็นแฟนรายการของ
ค่ะ
Happy Life ของเราบอกว่า
ค่ะ
สุขภาพดีนอกจากดวงชะตาแล้วเนี่ยเราไปทำให้ใจเราดีด้วย
อืม
การที่ใจดีเนี่ยมีชัยไปกว่าครึ่ง
ถูกต้องถูกต้อง
ใจมีพลังเนี่ยเราไปเติมพลังใจ
ค่ะ
ด้วยการพาคุณผู้ชมเนี่ยไปตามรอยพระนเรศวร
ค่ะ
พระนเรศวรคุณหลีดครับท่านมีดินแดนที่เกี่ยวข้องกับท่านนี่นะครับ4แห่ง
อืมที่ไหนบ้าง
นะครับ 1 กาญจนบุรี
พม่า พม่า
พม่านี่เกี่ยวแน่ๆเป็นดินแดนแห่งหลั่งน้ำตาโศกนาฏกรรมของหัวใจเพราะตกไปเป็นเฉลยก่อนจะมากู้เอกราช
เออโอเค ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ดินแดนในประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
จังหวัดกาญจนบุรีเพราะเป็นดินแดนที่ประกาศของการชัยชนะชนช้างกับพระมหาอุปราชมังสามเฉียดเลย
ค่ะ อ๋อ อืม อืมอืม
จนชนะแล้วเราก็อโยธยาก็เป็นอิสรภาพ
อืม ค่ะค่ะ
ดินแดนตรงนี้พระองค์ท่านเนี่ยผูกพันมาก
ค่ะ
ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เรียกการบวงสรวงได้ดีที่สุด
อืมอืม ค่ะค่ะ
2 นะครับอยุธยา
ค่ะ
เพราะแผ่นดินที่ท่านครองเมืองแผ่นดินที่3พิษณุโลกแผ่นดินที่พระองค์ท่านประสูติแผ่นดินต่างๆเนี่ยพระนเรศวรยังผูกพันอยู่
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นตามรอยพระนเรศวรเนี่ยเราอยากเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับไปเติม
ค่ะ
Happy Life สุขภาพใจด้วยการไปไหว้พระไปบวงสรวงทิพย์วิญญาณพระนเรศวร
อืม ค่ะ ค่ะ
ในวันแม่แห่งชาติไป Happy Life ด้วยกันเริ่มต้นจุดแรกก่อน
ค่ะ
เราต้องไปไหว้พระ
ค่ะ
ที่วัดพระแท่นดงลัง
ค่ะ
เพราะที่นั่นเนี่ยมีแท่นหนึ่งเปรียบประดุจดังที่ของปรินิพพานคือพระพุทธเจ้าปรินิพพานและมีต้นลังเพราะในประวัติศาสตร์ของพระพุทธเจ้าบอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยปรินิพพานที่ต้นลัง
อืม ค่ะ ค่ะ อ๋อ
เพราะแท่นดงลังเขาเรียกว่าแท่นแห่งอำนาจวาสนานะครับไหว้ตรงนี้เสร็จนะคุณหลีดเราไปนี่เลยบ้านดอนเจดีย์
ค่ะค่ะอืม อืม ค่ะ
ไปดูดินแดนที่บรรพชนของเราเสียเลือด เสียเนื้อ
อืม ค่ะ
เสียชีวิตเพื่อเกิดโศกนาฏกรรมที่เราจะต้องปกป้อง
อืม ค่ะ อืม
ให้อโยธยากลับมาเป็นไทยช่วงบ่ายๆนะครับจะพาไปชมนะครับโรงถ่ายภาพยนตร์เขาเรียกว่าพร้อมมิตร
ค่ะ อ๋อของท่านมุ้ยโหท่านมุ้ยลงทุนมากไปดูคุ้มค่ะคุ้มเลยนะค่ะ
ของท่านมุ้ย ครับไปดูดินแดนหงสาวดีจำลองฉากที่จริงจังไปดูบรรยากาศแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อืม
และไปเล่าตำนานของพระสุพรรณกัลยา
ค่ะค่ะ
และตอนบ่ายๆเย็นๆเนี่ยรับประทานอาหารดินเนอร์
ทีนี้ถ้าเกิดสมมติผู้ฟังหรือผู้ชมเนี่ย
แฟนรายการ
แฟนรายการเลยเนี่ยสนใจ
วันแม่แห่งชาติครับ12 สิงหาคมเดือนหน้า
ค่ะ
ไปกันนะครับติดต่อโทรศัพท์ไปที่ 026423811 หรือเปิดที่เว็บไซต์
ค่ะ
www.com ขึ้นหน้าจอแล้วตรงนี้
ก็โอกาสแบบนี้นะคะไม่มีค่ะก็รีบติดต่อเข้ามาแล้วก็สำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนะคะกับรีดนะคะก็เกมจานนี้อะไรเอ่ยทายกันเข้ามาหมุนโทรศัพท์เข้าไปค่ะ 025020419 ค่ะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าอร่อยอร่อยอร่อยนะคะน้ำพริกกุ้งสดหอมมากค่ะ
น่ากินอยู่ข้าวนะ
ค่ะ
Happy Life กับคุณรี
ย่างย่างทอดทอด อร่อยทุกอย่างด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ เพิ่มรสชาติอาหารให้อร่อยด้วยน้ำจิ้มไก่ตราแม่ประนอม
อาหารไทยเลือกกะทิไม่ดีก็ตกม้าตายนะสิ ใช้กะทิอะไรคะเนี่ย อร่อยดีอร่อยดี สอนไม่จำ
แมมตกมาตาย
กะทิอร่อยดี อร่อยดีทั่วไทย อร่อยไกลทั่วโลก
วันนี้ให้เพื่อนๆได้ดื่มกาแฟถ้วยเก่ง และยังได้ของรางวัลเก๋ๆด้วยเพราะเนสกาแฟโปรเทคโปรสลิมให้เพื่อนๆรับของรางวัลมากมาย เพียงสะสมซองเปล่าให้ครบตามจำนวน ส่งมาแลกของรางวัลตามรายละเอียดด้านหลังซองถึง 31 สิงหาคมนี้ ได้อะไรดีๆ แบบเนี้ยดื่มเลย
เมื่อก่อนทะเลแถบนี้แทบไม่มีปลาเลย พ่อบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป คงต้องออกไปรับจ้างในเมือง จนวันหนึ่งพี่ๆจากธนาคารออมสินก็เข้ามาสนับสนุนการสร้างปะการังเทียม
โครงการออมสินสร้างบ้านปลารักษาทะเลไทย โดยธนาคารออมสิน
ขอบคุณธนาคารออมสินค่ะ
นี่คือซอสหอยนางรมที่ใครๆเขาก็ใช้กันไม่เชื่อใช่ไหม นั่นไง
ใช้ซอสหอยนางรมตาภูเขาทองค่ะ
ยังไม่ได้ถามเลย
แย่งกันเป็นเด็กเลยเป็นอย่างนี้ทุกที่เลยซอสหอยนางรมตาภูเขาทองค่ะ
ลองมาดูทางนี้บ้าง เชฟครับเชฟ
อะไร ได้โอแปดได้
ใช้ซอสหอยนางรมยี่ห้ออะไรครับ
ภูเขาทอง
ใช้มานานหรือยังครับ
จะถามทำไมนุ่งอยู่
เชื่อเราเถอะครับอร่อยแน่นอนต้องซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
ภูเขาทอง
ได้กลิ่นอาหาร
ใช่รอตรงนี้ก่อนนะเพื่อน
กินเสร็จแล้วครับ
แต่เรายังไม่เสร็จ
ใหม่ใบก้อนเขียวกลิ่นสารสกัดจากเปลือกส้มธรรมชาติ
ลุย
จัดการแมลงร้ายเต็มประสิทธิภาพพร้อมพลังความหอมจากเปลือกส้มธรรมชาติ ใบก้อนเขียวกลิ่นสารสกัดจากเปลือกส้มธรรมชาติที่ฆ่าแมลงร้ายปกป้องคุณและครอบครัว
Good morning บีทาเก้น Good morning บีทาเก้น
บีทาเก้นบีทาเก้นบีทาเก้น
บีทาเก้นมีประโยชน์และมีส่วนช่วยในการขับถ่าย
Good morning บีทาเก้น
เปรี้ยวหวานมันอร่อย